อย่างเช่นว่ากลัวไปค้นเอกสารเอาไปทิ้งหรือเปล่าหรือไปยุ่งกับพยานอื่น ก็จึงยังไม่อนุญาตนะเวลานี้ก็คือเวลาเมื่อวานศาลให้ผลอย่างนี้ครับ
ก้าวแรกเลยเนี่ยในการทำหน้าที่ทนายครั้งเนี้ย
ครับ
หรือว่าเพลี่ยงพล้ำหรือว่าเสียหน้าแน่
คือผมคิดว่าไอ้เรื่องเพลงความไม่เสียหน้าเนี่ยคงไม่นั่นหรอกครับเพราะผมบอกอยู่แล้วว่าอย่างสิทธาเนี่ย แทบจะไม่ได้100%ผมไม่ยื่นนะฮะแต่อย่างพี่เดือนผมมองว่าเขาแค่รับโอนบ้านมา แต่มูลค่าความเสียหายมันค่อนข้างสูง ศาลท่านเห็นว่ายังไม่สมควรปล่อยชั่วคราวก็ต้องรับไปตามนั้นเป็นกติกาอยู่แล้วครับพี่เป็นกติกา
และแนวทางหลังจากนี้ในการต่อสู้คดีเนี่ยเนื่องจากตอนนี้มันมีความชัดเจนในเรื่องของหลักฐานเนี่ยเราจะต่อสู้คดีในลักษณะไหน
ครับมันจะแบ่งเป็นเนื้อหาเป็น3เรื่องนะครับแต่ผมอาจจะอธิบายที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วผมจะอธิบาย2เรื่องก่อน ก็คือเรื่อง ส่วนต่างซื้อรถเบนซ์นะครับ 1,500,000 บาทนะฮะ ตรงนี้ครับ ทาง ผู้เสียหายเขาประสงค์อยากจะได้รถเบนซ์รุ่นไอ้ G400 AMG Premium นะครับเขากำหนดรุ่นมาเลยว่าเขาอยากได้รุ่นนี้ ทนายสิทธาก็โทรไปหาพวกนำเข้ารถอ่ะที่เขาเรียก grey market ว่าที่ไหนมีบ้าง ปรากฏหาไม่ได้แล้วเขาก็รู้จักกับเจ้าเนี่ยครับเจ้าที่เกิดปัญหาเนี่ยเพราะเขาเคยซื้อรถเอาพาด ไอ้นี้บอกว่าถ้ามาจำผมหารถได้7วันไม่เกิน15วัน ทนายสิทธาบอกส่งรูปมาส่งใบเสนอราคามา ส่งโบชัวมาก็ส่งมาปุ๊บทนายสิทธาก็แชร์ต่อไปให้พี่อ้อย พี่อ้อยบอกใช่รุ่นนี้ ที่ทนายสิทธาถามว่าเอาเลยไหมถ้าเอาต้องมาจำเขา500,000นะ ทางนู้นก็ถามกลับมาได้รถชัวร์เหรอเพราะเขาได้ข่าวรถขาดตลาดทนายสิทธาย้ำว่าชัวร์ เขาก็เลย โอนเงินมาจำเลยครับ500,000 บาท นะครับโอนมาจำไป500,000 บาท แล้วก็ได้รถมาแล้วทนายสิทธาก็ โอนมาจำก่อนทนายครับย้อนกลับไปถามโชว์รูมว่า มีคอมมิชชั่นให้ผมเท่าไหร่ โชว์รูมว่าถามว่าได้ให้ได้800,000ทนายสิทธา ผมได้เข้ารถเป็น10 ล้านเขาต้องได้เป็นล้านไม่ใช่เหรออะไรเขาก็พูดสัพยอกกันไปด้วยความสนิทสนมกันทางนู้นก็เลยบอกผมให้ทนาย 1.5 ล้าน เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วทางนู้นก็โอนเงินก้อนมา ไอ้วันที่โอนมาค่ารถเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่าทำงานอื่นด้วยน่าจะโอนมา13 ล้านกว่านะแต่ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดผมยืนยันไม่ได้ตรงนี้ ก็โอนเงินมาสิทธาก็จ่ายค่ารถเข้าไปไปเสร็จก็11,400,000หรือเปล่ามันเหลือส่วนต่างอยู่1.5 ล้านทำข่าวไว้อย่างเงี้ย เป็นรถมือสองในหน้าขาวบ้านจะต้องติดคุกกันอีกเยอะถ้าเป็นแบบนี้ผม
แต่ถามว่าทนายตั้มเนี่ย
ครับผม ครับ
บอกส่วนต่าง1.5 ล้านกับคุณอ้อยไหมว่าได้สตังค์จาก Grey Market เนี่ย1.5 ล้านเนี่ย
ผมว่าไม่จำเป็นต้องบอกนะเพราะเป็นเรื่องระหว่างโชว์รูมกับให้ผู้ติดต่อผู้แนะนำซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วแต่มันอาจจะได้เยอะได้น้อยตรงนี้ผมไม่วิจารณ์เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่เขามีกำไรกันกี่บาทแต่ในเมื่อผู้ซื้อต้องการรถในช่วงที่รถขาดตลาดคนหนึ่งเขาหาได้บางทีแพงกว่าราคาจองไปยังซื้อแล้วเขาต้องการในช่วงที่ขาดตลาด ตามความเห็นผมครับ
แสดงว่าโชว์รูมเคบอกส่วนต่างไปคือ ให้ทนายความเป็น
ไม่ครับราคาตกลงกับใบเสนอก่อนพี่ สมมุติผมส่งไปให้พี่บอกเฮ้ยพี่ 12.9 ล้านพี่ก็เช็คราคาตลาดพี่โอเค 12.9 ล้านเฮ้ยทนายจะหารถได้แน่ป่าวะ ผมค่าตลาดผมมาได้ดิถ้าพี่เอาพี่มาจำโอนเข้าสู่ไปเลย
มองว่าเป็นการยินยอม
ผมมองว่ามันใช่ครับมันเป็นทางแพ่งอ่ะแล้วเอาเขามีส่วนต่างเยอะกลายเป็นติดคุกกันหมดแล้วในหน้าเขาอยู่กันแบบไหนใครจะกล้าแนะนำคนไปซื้อรถกันละอนาคตอ่ะครับผม
ที่จะจ่าย โอเค ประเด็นใน13 ล้านคือว่า
ครับ
ในส่วนประเด็นของ9 ล้านที่ทนายทำ
9 ล้านเนี่ยครับที่เท่าที่ผมถามทนายสิทธานะเพราะประเด็น9 ล้านผมมองว่าประเด็นมันเล็กมากก่อนที่เขาจะโดนจับผมไม่ได้คุยเลยผมคุย71 ล้านเป็นหลักแล้วผมก็ตั้งเรื่องรอเรื่องไอ้เงินดิจิตอลนะ ผมมองว่าตรงส่วนอันนี้มันสุ่มเสี่ยงกว่า ไอ้เรื่อง9 ล้านผมนั่งคุยอยู่ใน วันที่เขาไปให้การที่กองปราบผมถามเรื่องนี้เป็นไงวะพี่ เขาบอกพี่อ้อยมีที่อยู่7 ไร่ต้องการจะทำโรงแรม ก็ วาดแบบคร่าวๆกันทีแรกน่าจะเป็นแค่แบบ3 มิติ 3D อะไรประมาณนี้ทำสโคป ทีนี้สามีเขาต้องก็จะสามีเป็นคนต่างชาติคนต่างชาติจะทำอะไรเนี่ยมันต้องชัดเจน เขาบอกเขาคุมราคาอยู่160 ล้านเขาว่างานว่าโครงการนี้ว่างานว่าโครงการนี้จะคุมอยู่ที่160 ล้าน เขาก็ออกแบบกันว่ากี่ชั้นกี่ห้องคร่าวๆก็ให้ทนายทาดูแลตั้งแต่วาดแบบ ทำสัญญาปลูกสร้างคุมช่างก่อสร้างขอใบอนุญาตปลูกสร้างจนไปขอใบอนุญาตเปิดโรงแรมนะเพราะโรงแรมเป็นอาคารสาธารณะ มันต้องมีการขอเปิดความปลอดภัย เนื้อที่กี่ส่วนต้องมีพื้นที่สีเขียวกี่ส่วนก็ว่าไปคือนายฐานดูแลทั้งหมด ระยะดำเนินการ2 ปีแล้วขณะนั้นพี่อ้อยเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่ปรึกษาเดือนละ300,000ในสิทธาแล้ว ถ้าพี่อ้อยอยู่ฝรั่งเศสสิทธาเดินทางเองต้องเติมน้ำมันเองพักเองแต่ถ้าพี่อ้อยอยู่ พี่อ้อยก็ดูแลที่พักที่กินให้แต่เงินให้เปล่าผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าคำนวณ2 ปีเนี่ยพี่ ผมก็ไปไม่ต้องมากอะ เดือนละครั้ง24 ครั้งผมก็น่าจะเหลือสัก2 ล้านกว่าบาทพี่เขาก็ใช้คำว่าค่าแบบแต่ด้วยความที่สามีเป็นต่างชาติ ก็ต้องเสนอทำบิลเสนอไปว่าการดูแลเนี่ยเขียนว่าวาดแบบใน9 ล้านแต่3 ล้าน 5เนี่ยแค่แบบตัวโรงแรมนะครับ การวาด ไอ้พวกพื้นที่ต้นไม้พื้นที่สีเขียวภายนอกยังไม่ได้ออกแบบเลยตกแต่ง แล้วห้องโรงแรมเนี่ยมันมีหลายห้องครับห้องเตียงเดียวเตียงคู่ห้องสูตรห้องพักส่วนตัวเขาทุกอย่างต้องออกแบบหมด แบบ built-in ก็ต้องออกแบบยังไม่ได้เขียนแบบเลย นะยังไม่ได้ทำก็ทำไปแค่แบบเดียว3 ล้านกว่า มันไม่ใช่ว่าแบบเดียวแล้วมันจบนี่สิทธาต้องดูจนงานเสร็จ ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเกิดมีปัญหากันขึ้น วันนั้นสิทธาสั่งคนแล้วไปเจาะดิน เพื่อจะตอกเสาเข็มจะได้คำนวณว่าเข็มรับน้ำหนักกี่ชั้นใช้เท่าไหร่ก็ติดต่อวิศวะโยธาไปเจาะ ไปไอ้รถเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าออกไปหรือยังนะบริษัทเนี่ยขยับแหละ ทางนู้นโทรมาว่าไม่ต้องมาทำแล้ว เขาไม่ประสงค์ให้สิทธาทำสิทธาก็เลิกไป
ยกเลิกสัญญา
เขาบอกไม่ต้องทำนะก็หยุดกันแค่นี้ ปั๊บสิทธาก็ไม่ได้ชี้แจงเขาว่า9 ล้านเขามาทำอะไรบ้างเหลือต้องคืนไหม จ่ายไป3.5 ล้านแล้วตัวคุณเนี่ยไปทำกี่ครั้งคุณเอาเขากี่บาท ไม่ได้บอกพี่อ้อยก็ไม่เคยถามเฮ้ยมึงเอาไป9 ล้านมึงวาดแบบไปเนี่ย เหลือเท่าไหร่
มี5 ล้าน 5
ไม่จ้างต่อไม่จ้างต่อต้องคืนไหมมันก็อยู่กันตรงกลางเนี่ยแล้วผมถามให้เขาฉ้อโกงไหมล่ะ
แต่มันเหลือตังค์เหลือ5 ล้าน
ถูกไหมครับ ก็ถูกไงก็ถูกไงวันนี้พี่เพิ่งรู้ไงว่าเหลือ5.5
5
ล้านแต่วันที่ เขาบอกไม่ต้องมาทำต่อ ได้ทวงถามเขาไหมล่ะเช่นผมจ้างพี่ทำของ1,000พี่ถามบอกพี่ไม่ต้องทำแล้ว พี่ก็ไม่กูทำกูก็เฉยผมก็ไม่ทวงไงปัญหามันก็เลยเกิด
คำว่าไม่ทวงกับคำว่าไม่คืนเนี่ย
ครับ มันต้องทวงก็แล้วถึงคืนเป็นเอาว่านิสัยคนธรรมดาพูดแบบไม่ต้องดัดจริตกันเนี่ยใครเอาเงินมาให้ผมทนายจ้างทำคดีหน่อยผมออกโนติสไปแล้วผมร่างฟ้องพี่บอกเฮ้ยเขาคืนเงินพี่แล้ว แต่หยุดไม่ต้องฟ้องแล้วแต่พี่ไม่ทวงผมก็เอาไว้กับผมก่อน
แต่คนดีเนี่ยมันต้องคืนนะ
ไอ้ดีไม่ดีคนละเรื่องที่ผมทำคดี ใครดีใครเลวผมไม่วิจารณ์ผมทำคดีผมเอาเนื้อหาคดีล้วนๆเรื่องส่วนตัวผมไม่วิจารณ์ใครเลยเพราะทนายเหมือนกัน นะฮะ
แล้วมีการพยายามทวงถามไหมคะว่าอยากได้เงินคืนไหมหรือต้องการเอาเงินคืนไหมอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่มีใครถามธรรมชาติ มีแต่คนที่เสียหายต้องทวงไม่งั้นคดีจะเป็นบ้านเป็นเมืองทั้งหมดรถก็ไม่ผ่อนบัตรเครดิตก็ไม่จ่ายก็ขอเงินเป็น ผมว่าไง